สามเรื่องเตือนภัยพี่น้องประชาชนนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสาร แล้วก็เตือนภัยไปพร้อมๆกันอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็เตือนภัยพี่น้องประชาชนถึงสามเรื่องที่เราจะมาตามนะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา จนถึงต้นเดือนสิงหาคมก็มีกระแสข่าวในเรื่องของข่าวปลอม การสร้างกระแสข่าวปลอมออกมาอย่างต่อเนื่องว่ามีการแจกเงินจ่ายเงินจากทางรัฐบาลล่าสุดนะคะก็มีข่าวปลอมในรูปแบบใหม่ออกมานะคะ ว่าจะมีการแจกเงินพิเศษให้กับคุณแม่ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางช่องก็ไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารมานะคะว่าเป็นการสร้างกระแสข่าวปลอมว่าจะมีการแจกเงินพิเศษในวันแม่แห่งชาตินี้ ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ทุกๆคน เพื่อสร้างความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะ กระทรวงการคลังหรือว่าหน่วยงานทางภาครัฐไม่มีการแจกเงินจ่ายเงินผ่านโครงการใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นได้รับข้อมูลข่าวสารมาแบบนี้บอกได้คำเดียวว่าเป็นข่าวปลอมนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องที่สองนะคะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะก็เป็นข่าวที่สร้างความสับสนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเป็นอย่างมากเลยนะคะ หลังจากที่ราชกิจจานุเบกษานะคะ มีการประกาศผ่านทางเว็บไซต์ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ ในส่วนของการช่วยเหลือผู้สูงอายุค่าจัดทำศพหรือว่าค่าจัดการศพให้กลุ่มผู้สูงอายุ ในส่วนของญาติที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ผู้สูงอายุคนละ สามพัน บาทค่ะ ซึ่งทำให้ญาติผู้สูงอายุหลายคนนะคะ เข้าใจผิดว่าผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือ สามพัน บาททุกราย ถ้าหากเราลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือค่าจัดการศพผู้สูงอายุค่ะ ต้องบอกว่าในส่วนของการช่วยเหลือครั้งนี้นะคะ ผู้สูงอายุจะไม่ได้รับสิทธิ์ทุกคนสำหรับผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่เสียชีวิตนะคะ จะได้รับสิทธิ์เฉพาะกลุ่มเท่านั้นก็คือช่วยเหลือเฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น ถ้าหากผู้สูงอายุท่านนั้นเสียชีวิตนะคะ แล้วก็อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปญาติผู้ที่จัดการศพนะคะ ขอลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ ผ่านที่ว่าการอำเภอ พมจ.จังหวัดนะคะ หรือว่าเทศบาลอบต.นะคะ ทำเรื่องขอรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือ แล้วก็รับค่าทำศพอยู่ที่ สามพัน บาทต่อราย เฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น จึงแจ้งข่าวพี่น้องประชาชน ผู้สูงอายุ แล้วก็ญาตินะคะ ที่ผู้สูงอายุเสียชีวิตอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปในส่วนของการช่วยเหลือครั้งนี้จะไม่ได้รับสิทธิ์ทุกคน ได้รับเฉพาะผู้สูงอายุนะคะ ที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเสียชีวิตแล้ว ได้รับสิทธิ์ในส่วนของค่าจัดทำศพ สามพัน บาท โดยญาติเป็นผู้ขอรับสิทธิ์นั่นเองค่ะถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สงสัยก็สามารถสอบถามไปได้นะคะ ที่พมจ.จังหวัดในพื้นที่ของท่าน หรือว่าที่ว่าการอำเภอ อบต.เทศบาลในพื้นที่ใกล้บ้านท่านก็ได้ เพื่อสร้างความเข้าใจในการรับเงิน สามพัน บาท ค่าจัดการศพในกลุ่มผู้สูงอายุญาติลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไว้ ในส่วนของญาติที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้นะคะ หลายคนก็มีการยื่นคำร้องไปก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น กว่ารายทั่วประเทศค่ะ น่าจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือเร็วๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราสร้างความเข้าใจกันแล้วนะคะ ในการรับเงินค่าจัดการศพผู้สูงอายุได้เฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น ไม่ได้รับสิทธิ์ทุกคนนะคะ ส่วนเรื่องสุดท้ายที่เราจะมาตามกันในวันนี้นะคะ ช่วงนี้ก็มีการจ่ายเงินในส่วนของกรมบัญชีกลาง ผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา ก็มีหลายคนนะคะที่ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือ สามร้อย บาท แต่ว่ามีคุณผู้ชมบางกลุ่มแล้วก็หลายคนนะคะที่เงินไม่เข้าหรือว่าวงเงิน สามร้อย บาท จากทางกระทรวงการคลังนะคะ ไม่ได้รับสิทธิ์ เพราะฉะนั้นขอฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนที่ไปใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือว่าร้านค้าบอกว่าเงินไม่เข้านะคะ ซึ่งปกติทางกระทรวงการคลังจ่ายเงินเติมเงินเข้าบัตรให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้ว ถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่ได้รับเงิน สามร้อย บาทนะคะ สิ่งแรกที่คุณผู้ชมจะต้องทำก็คือให้คุณผู้ชมโทรไปสอบถามที่ศูนย์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ก่อนนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่รับสายแล้วก็ตรวจสอบเช็คให้นะคะ ว่าวงเงินของท่านเนี่ยค่ะที่ได้รับสิทธิ์วงเงิน สามร้อย บาทนะ ถูกใช้เมื่อไหร่ใช้วันไหนเราจะได้รู้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะคะที่สงสัยว่าร้านค้าได้มีการดำเนินการในเรื่องของวงเงินไม่เข้า ถ้าหากคุณผู้ชมเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถแก้ไขได้โดยการเปลี่ยนพินรหัสหกหลัก เดินทางไปที่ทางธนาคารกรุงไทยนะคะ คุณผู้ชมเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยเปลี่ยนรหัสพินหกหลักให้ และรหัสพินหกหลักเนี่ยสำคัญมากๆ เราใช้สิทธิ์ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือว่าผ่านเครื่อง อี ดี ซี ทุกครั้งเราต้องใช้รหัสพินหกหลัก เพราะฉะนั้นเก็บไว้ตั้งรหัสที่ยากนิดนึงไม่ต้องให้จำง่ายนะคะ จะได้ไม่ถูกมิจฉาชีพหลอกลวงนั่นเองค่ะคุณผู้ชม อีกเรื่องนึงที่เราจะมาตามนะคะ มีกระแสข่าวหลายคนแจ้งข้อมูลข่าวสารเข้ามาในช่องว่า มีการทักแชทกันนะคะ เอส เอ็ม เอส ส่งมานะคะว่ามีการแลกเงินบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ อยู่ที่ สามร้อย บาทให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็มีการหักเปอร์เซ็นต์กันด้วยนะคะ หลายคนก็มีการถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนส่งรหัสพินหกหลักไปให้ เดือนแรกได้รับสิทธิ์ในส่วนของวงเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีจริงนะคะ แต่เดือนต่อมาปรากฏว่าไปเช็คที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐเงินไม่เข้านะคะคุณผู้ชม ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้คือเป็นมิจฉาชีพทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนอย่าเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่าแลกแชท อย่าทักแชท อย่าส่งบัตรประจำตัวประชาชนรหัสพินหกหลักผ่าน เอส เอ็ม เอส แต่อย่างใดนะคะ เพราะฉะนั้นเตือนภัยในเรื่องนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไปเปลี่ยนพินรหัสหกหลักอยู่ที่ทางธนาคารกรุงไทยแล้ว แต่ว่าบัตรประจำตัวประชาชนเลขบัตรนะคะ รูปบัตรนะคะ รวมไปถึงรหัสพินหกหลักที่เราส่งไปก่อนหน้านี้ มิจฉาชีพอาจจะนำข้อมูลของเรานะคะ ไปกู้เงินผิดกฎหมาย ซึ่งอาจจะทำให้เราเป็นหนี้ไม่รู้ตัว อันนี้ก็ฝากเตือนภัยพี่น้องประชาชน อย่าเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆอย่าส่งรหัสพินหกหลัก อย่าแลกแชททักแชทในการโอนเงินหรือว่าหักเปอร์เซ็นต์กันเลยนะคะ อันนี้ก็คือเตือนภัยฝากพี่น้องประชาชน และอาจจะเป็นหนี้โดยไม่รู้ตัวหากเราเจอมิจฉาชีพนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ